วันนี้พี่จิตรมาเจาะลึกความอร่อยกับเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟนะครับ เป็นเจ้าของร้าน สี่ทับเจ็ด Cafe and Bistro จังหวัดอุทัยธานีครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการมีร้านนี้อะคะ
เริ่มแรกเราสร้างรีสอร์ทครับทำร้านอาหารเพิ่มเพื่อรองรับลูกค้าที่จะมาเข้าพักครับ โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีก็คือปลาแรดลุ่มแม่น้ำสแกกัง แล้วก็ผักพื้นบ้านจากตลาดชุมชน แล้วก็จะมีส้มซ่าจากวิสาหกิจชุมชนต่างๆ
จิตรได้ยินมาว่าปลาแรดเป็นปลาตู้สวยงามอะค่ะ พี่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เคยลองทานปลาแรดค่ะ
ปลาแรดเป็นปลาที่มันเนื้อนุ่มมันแน่น เพราะว่าที่เราใช้ครับเป็นปลาแรด จี ไอ จากจังหวัดอุทัยธานี รสชาติแบบอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาลองอร่อยที่สุดในโลกจริงๆ
ในฐานะคนพื้นที่อะค่ะ มองเห็นความพิเศษของโครงการ Local Chef ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกนะครับ ขอบคุณโครงการ Local Chef นะครับที่ช่วยยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นก็คือของเรามันจะเป็นปลาแรดลุ่มแม่น้ำสแกกัง เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ปลาแรดเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ
ฟังแล้วรู้สึกมีพลังจริงๆ นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะ นี่คือการพัฒนาชุมชนไปด้วยกัน